โอ้สวยจัง มันคือลูกอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ มาหมึกไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละหนึ่งร้อย จากสุขุมวิท ใช่
ซอยสิบเอ็ดเหรอ
<laughs> สบายดีพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรืออยู่ต่างประเทศ ตอนนี้น้องตูนก็อยู่ที่อ่ะ ฝั่งอ่ะเป็นตลาดเย็นนะพี่น้อง ฝั่งอ่ะถนนเพชรบุรีนั่นเองเนาะ ถือว่าอ่ะ พี่น้องจะเป็นโซนอาหารเนาะนี่เนาะ มาอยู่ฝั่งโซนอาหารค่ะ ซื้อน้ำอ้อย อันเท่าไหร่คะ เท่าไหร่พ่อคะ หนึ่งร้อย คนละหนึ่งร้อยอ๋อ ตกใจ มีหลอดไหมอ่ะ เอาขวดละหนึ่งร้อยพี่น้องน้ำอ้อยนะ โอ้โหตกใจเลย ไม่เคยไม่ซื้อก่อน ไม่ถามก่อนซื้อนะ กับเขาก็แพงอยู่เด้อ น้ำดื่ม หิวน้ำอะไรไม่ได้ถามนะ ก็เลยซื้อเลย พี่แพง ร้อยหนึ่ง ไม่ได้ถามเลย ซื้อเขาบอกว่าร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
โอ้แพงมากเลยอยากอยากอยากโอ้สวยจังโอ้สวยจัง
อุ้ยเธอ
มันคือลูกอะไรอ่ะ อืมสวยจังเลย
ฮัลโหลมิสครับ
ห้ามอ้อยร้อยหนึ่ง
ไป เดินไปนะ ตกกระจายอ่ะกินไปก่อน แพงมาก <laughs>
จะหาซื้อยำ
โอ้คนเยอะมาก
ซื้อยำสักร้อยหนึ่งอ่ะไปฝาก
ของกิน ของกินอะ
แพงมาก
เอาอะไรกุ้งกุ้งเท่าไหร่เอ้ยปลาหมึกเอาไม้เท่าไหร่พี่ถามดูดิ เอาสักสามไม้
ปลาหมึกเหรอ
เออปลาหมึกปิง
สักสี่ไม้เลยถ้าจะเอา
ไม่ ไม่จากบาท
ไปถามดู
สวัสดีค่ะมาหมึกไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละหนึ่งร้อยขอบคุณค่ะ
ไม่เอาหรอก
ไม้ละหนึ่งร้อยอ่ะ โอ้สำหรับแบบต่างชาติเลยนี่พี่น้องบไหวโอ้แพง
แพงที่สุดเลยอ่ะ
You stay there, Kit. You stay here. You sit down.
โอ้โห น้ำดื่มนี่ก็ตีลังกาแล้วเนี่ย น้ำอ้อย ข้างทางค่อยซื้อยี่สิบบาท แต่ถามเขาแล้วก็ต้องซื้อโอ้ย <laughs> ข่อยมันจำใจกับอันนี้นี่
เนี่ย
พี่แพงข่อยมันจำใจกับ <laughs>
ร้อยหนึ่ง
กับน้ำนี่ร้อยหนึ่งเนี่ย โอ้ย
ออกทางนี้ออก
ข่อยอยากจะตีลังกาจังเลย
ตายแล้ว อันไม้อันไม้ละห้าสิบบาทที่เอาอยู่เนาะปลาหมึกฮะเนาะ
เออไม่ห้าสิบบาท
ไม้ละร้อย
ไม่ละร้อยเลยปลาหมึกก็ไม่ละร้อยเลย
อาหารทำไมแพงจังเลย
โอ้ ทำมาเดินที่ใดนี่
อุ้ยน่ะเราเราเลยที่มีสตรอเบอรี่แล้วใช่ไหม
เนี่ยอาจจะเป็นโซนผลไม้นะ อืมมาซื้อแถวนี้ก็ได้แต่ว่าในใจอยากกินนะน้ำอันนี้พี่แกะให้นะ อยากกิน
นี่ไงร้อยหนึ่ง
อะโวคาโดอะโวคาโดปั่น อ๋อเขาก็บอกอยู่ว่าร้อยหนึ่ง <laughs> เขาเขาบ่เห็นเองเขา นะขอบ่อยพี่น้องว่าดังเนี่ย เป็นรูดปะ
ไม่
เป็นภาระเอ้ย
หรือว่าจะซื้อซื้ออะไรไปฝากเขาบ้าง ไม่มีแล้วนะคุณ อุ้ยแต่
เดินมาฮอดอะถนนดา
น่ารักมากเลยอ่ะ
ดาสลัมดำริแล้วพี่น้อง ราชดำริ ก็จะหมดแล้วเด้อพี่น้องก็จะมีแค่นี้เนาะ
พี่ยนคาอร่อยเลย
ว้าวเส้นทางตรงนี้สวยมาก
มันแรงคอ
เส้นทางไปอ่า ไปบิ๊กซีเนาะ
เซ็นทรัลมอล
เส้นทันเวอร์ <laughs> ไม่ใช่เส้นทันวอ
เซ็นทรัลเวิลด์
เส้นทันเวอร์ เขาเรียกเส้นทันเวอร์ไปรีบเดิน
เธอที่ทิ้งขยะอยู่ตรงไหนวะเธอ
พี่ใส่ใส่กระเป๋าน้องก็ได้ นี่ยังเอาใส่นี่ไว้พี่ ได้ไหม
อ๋อเราไปแวะแท้เราไปเซเว่นก็ได้
ออกจากตลาดแล้วก็จะไป หาบิ๊กซีกันต่อนะ จะไปดูของในบิ๊กซี เขามีอะไรหรือเปล่าโอ้สุดยอดคน
ไปไหม
คือมาครั้งแรกมาแบบมั่วๆ
เราได้อะไรมาเราได้กางเกงสามตัวได้เสื้อ ตัวเดียว มาจากที่นี่กลับบ้าน
อืม บิ๊กซีเนาะ
ใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ บิ๊กซีใหญ่มาก
เราใส่รองเท้ามันกัดเท้าเรา เออเราไปซื้อลูกชิ้นไปฝากเขาก็ได้เนาะ เราก็ไม่ได้กินอะไรเหมือนกันเลยอะ
ถึงแล้วนั่งไง บี ที เอส อันนั้นเหรอ บี ที เอส ข้างหน้า
ไปนั่ง บี ที เอส ไหม
ถ่ายรูปนี้ให้หน่อย
ตรงนี้เหรอ
นี่ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ลงไปเซ็นทรัลเวิลด์ไหม
ไปไหมไปก็ไป
ฝั่งฝั่งนี้จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ อันนี้จะเป็นบิ๊กซี อ่ะสรุปแล้วจะพากันเข้าบิ๊กซีนะคะ เนี่ยจะเป็นแบบทางสกายวอล์กพี่พี่แพง นี่จะเป็นทางสกายวอล์กเห็นไหม สะดวกสะดวกสบายมาก ไม่ไม่ต้องเดินกับพื้นอ่ะ เขาเขาเชื่อมเข้ากับอ่า อะไรบิ๊กซีเลย เห็นไหม
ไม่เข้าใจเลย
ฮะ
ที่ไม่เข้าใจเลย
อันนี้ เนี่ยสกายวอล์กเขาเรียก
สกายวอล์ก
ใช่ ไป
มันออกมากเลยอะ
ฮะ พาพาพี่สาวว่าอันนี้เขาเรียกสกายวอล์กพี่ คือคนคนคนเดินบนท้องฟ้าก็ว่าได้
ได้เนาะ
ไม่ได้เดินบนดิน เดินบนท้องฟ้า
สูงมาก
แต่ไม่ถึงท้องฟ้า
นี่ไง
โอ้เซ็นทรัลเวิลด์ดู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 
ตรงนั้นสวยเลย
ว้าว รถติดสุดๆนะคะ เป็นสกายวอล์กที่สวยมาก ไปเราเข้าบิ๊กซีกัน โอ้บิ๊กซีเต็มไปด้วย คนมาซื้อของ มาแท้มาว่าเนาะ บิ๊กซีแถวอ่า แถวอ่า บิ๊กซีหน้าอ่า เซ็นทรัลเวิลด์นะ คึกคักมากๆ อืม ซื้อของกันแบบ กระหน่ำเลยโอ้โห บ่เคยพอบ่เคยเห็นพี่น้อง เห็นแต่เขารีวิวกันอันนี้มารีวิวเองบ้างนะ โอ้โหก็เยอะจริง นี่จะเป็นแต่ของกินเนาะขนม ไปทางไหนดีอะ ของกินเครื่องดื่ม บิ๊กซีนี่คนเยอะมาก น้ำมัน ฮะ
ไม่เจอก็ไม่เป็นไรเราไปซื้อเซเว่น
ออกไหม เขาคิดเงินเนาะ มีน้ำขายด้วย เป็นน้ำโค้ก ยังมีเบียร์ด้วย นี่อันนี้ก็จะเป็น หน้าเคาน์เตอร์คิดเงินนะคะ คนก็จะหลั่งไหลมาซื้อ ของ สินค้าไทย เขานิยม มาซื้อกันมากๆเต็ม พี่แพนกลับเรือไหม กลับเรือ
ถ้าเรานั่ง ถ้าเรานั่ง
ถ้าเรานั่งเรือมันจะประหยัดกว่า
ใช่ไป
ไปถ้าเรานั่ง
ถ้า
บี ที เอส มันจะแพงกว่า
แล้วเราก็จะได้ต่ออีก
ใช่ไปเรากลับเรือกันเถอะ
ใช่
เปลี่ยนใจเนาะเราจะประหยัดงบกันในการเดินทาง มาดูโทรศัพท์เนาะ
สวยมากเลยอ่ะ
รอเดือนหน้าเพราะว่าโทรศัพท์น้องทุนพังนะน้องทุนใช้อ่าโคโปรถ่ายอยู่นะคะพี่พี่ ไม่มีโทรศัพท์ตัดต่อตัดต่อวิดีโอ เรือเราอยู่ตรงไหนพี่จำได้ไหม
จำได้
จำได้ใช่ไหม
เราต้องขึ้นฝั่งนี้นะ เราจะไม่ขึ้นฝั่งเดิมแล้ว
ท่าเรือประตูน้ำตรงไปนะ ตรงไป อ้าวนี่ไงทางลง <laughs> ทางลงอยู่นี่ มันเป็นสกายวอล์กแล้วเราก็มองไม่เห็นทางอ่ะ เออน้องทุนกำลังจะบอกพาพี่ไปทางนู้นค่ะ ไม่ใช่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ราชราชดำรินะคะราชดำริโอ้ออกเสียงไม่ถูก อยู่ราชดำริอ่า ซอยสองนะคะพี่พี่ โอ้สกายวอล์กสวยมากดูสินะ เห็นไหม เนาะ
อันนั้นเราสกายวอล์ก
ใช่ อันนี้คือทางเดินบนพื้นเนี่ย อันจะเป็นสกายวอล์ก นี่จะเป็นอ่ารถ รถเมล์นะรถเมล์ รถเมล์พี่แฟงนี่จะเป็นรถเมล์
เดี๋ยวเราซื้อนี่ฝากเขา
ซื้อนี่เหรออ่ะซื้อก็ซื้อ
ไม่เท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพี่สิบบาท ถ้าเป็นห้าสิบห้า
อันนี้มันนี่สิบบาท
ใช่เนี่ยตั้งแต่เนี้ยพี่มาจนถึงอันนี้สิบบาท
อันนี้ล่ะ
พี่หยิบไปเถอะพี่เขาไม่โกงหรอก <laughs> พี่หยิบไปเถอะ
เรียกของมาว่าเดี๋ยว
สามเนี่ยสาม อันนี้สองอัน
อันนี้กับไอ้สองอันใช่ไหม
เออนี่
น่าอร่อยมาก
สี่สิบบาทจ้า แป๊บนึงนะ
ไล่เอาเลยนะ
แล้วเราเอาอีกอัน
เอาใส่เลย
อันนี้ไม้เท่าไหร่นะ สิบห้า
ใส่แล้วส่ง เอาอีกเอาอีก
พอละห้าไม้
อันนี้ไหม
พอละห้าไม้อิ่มแล้วอ่ะอ่า
ห้าไหม อ่า
ห้าบาทจ้ะ
เท่าไหร่คะ
ห้า
มาจากไหนกันนะพี่
จากสุขุมวิท ใช่
ซอยสิบเอ็ดเหรอ
<laughs>
ตายแล้ว จะได้ตีกับกระเทยเลิศ
เอาไป
ไม่ได้อยู่ซอยนั้นนะ
มาประเทศเรายังหาเรื่องตบลอย
ใช่
แน่แน่นอน
เออ อุ้ยฟิลิปปินส์มันกลัวชิบหายเลยนะ
เขากลับเขากลับประเทศเขาไปแล้ว
เขากลัวนะ
ขอบคุณค่ะ
เขากลัวขอบคุณค่
เราทำเขาก ก่อนจะกลัวอีก น้ำอ้อยขวดละร้อยเหรอ
ซุปซุปซุปเอ่อลาบกับน้ำอ้อยพอแล้วแหละ เอา จะพาพี่น้องมานั่งเรืออีกรอบ เพราะว่าตอนมาก็นั่งแล้วเนาะ ตอนกลับนั่งอีกยังบ่ม่วนปานใด รู้สึกว่าบ่คักปานใด อ่ะพี่น้องคลิปนี้น่าจะยาวแล้วน้องทูนว่าจะขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้อีกนะ เพราะว่า เจอกันใหม่ ตอนนั่งเรืออีกทีแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่ตอนนั่งเรือกลับนะ มาฮอดแล้วนั่งเรือมาฮอดประตูน้ำแล้วนะ ในที่สุดนะครั้งแรกด้วย กับการได้นั่งเรือมา ประตูน้ำ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องทูนเด้อพี่น้องบ๊ายบายเจอกันใหม่จ้า